ลุงดำคะหนูแดงได้ยินเพื่อนที่โรงเรียนพูดถึงบิตคอยน์กันเยอะเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ เป็นเงินแบบใหม่เหรอ
สวัสดีครับ หนูแดงคนเก่ง เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ บิตคอยน์เนี่ยนะ เป็นเหมือนเงินดิจิทัลชนิดหนึ่งครับน้องๆ ลองนึกภาพดูว่า ถ้าเรามีเงินจริงๆ เป็นเหรียญหรือธนบัตรใช่ไหมครับ บิตคอยน์ก็เป็นเหมือนเงินแบบนั้นแหละครับ แต่ว่ามันไม่ได้จับต้องได้ เป็นข้อมูลอยู่ในคอมพิวเตอร์ครับ
โห แล้วใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมาคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีอยู่จริง หรือว่ามีค่าเท่าไหร่
ดีมากเลยหนูแดง บิตคอยน์เนี่ยแปลกกว่าเงินอื่น ๆ ตรงที่ ไม่มีใครเป็นเจ้าของหรือควบคุมมันได้คนเดียวเลยครับ ตอนแรกเนี่ยมีคนใช้ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมา แล้วก็หายตัวไปเลยครับทำให้บิตคอยน์ไม่มีเจ้านายครับ
ไม่มีเจ้านาย แล้วใครจะบอกว่ามันใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ล่ะคะ แล้วถ้ามีคนโกงล่ะ
นั่นแหละครับคือความฉลาดของบิตคอยน์ลองนึกภาพแบบนี้นะครับน้องๆ เวลาเราส่งบิตคอยน์ให้เพื่อน มันจะเหมือนกับการที่เรามีที่อยู่สาธารณะ หรือ public address เหมือนที่อยู่อีเมลของเรา และกุญแจส่วนตัว หรือ private key เหมือนรหัสผ่านอีเมลของเราเลยครับ เมื่อเราจะส่งบิตคอยน์ให้ใคร เราก็จะประกาศให้ทุกคนในเครือข่ายรู้ครับ เหมือนเราตะโกนบอกว่า ฉันจะส่งเงินให้เพื่อนนะ แล้วเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันอยู่ทั่วโลกที่เรียกว่า nodes หรือ node เนี่ย ก็จะช่วยกันตรวจสอบว่า เรามีเงินพอจริงไหม แล้วก็ไม่ได้เอาเงินก้อนนี้ไปใช้จ่ายที่อื่นซ้ำกัน เขาเรียกปัญหานี้ว่า ปัญหาการใช้จ่ายซ้ำซ้อน หรือ double spending problem ครับ
ว้าว แล้วมันตรวจสอบกันยังไงคะ ทำไมถึงมั่นใจได้ว่าไม่มีใครโกง
ตรงนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญ Bitcoin ใช้วิธีที่เรียกว่า การพิสูจน์การทำงาน หรือ Proof of Work หรือ พี โอ ดับเบิลยู ฟังดูยากใช่ไหมครับ ลุงจะอธิบายง่ายๆนะครับ เหมือนกับการแข่งขันแก้ปริศนาคณิตศาสตร์ที่ยากมากๆ คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเครือข่าย หรือที่เรียกว่านักขุดเนี่ย จะแข่งกันแก้ปริศนาเหล่านี้ ใครแก้ได้คนแรกก็เหมือนเป็นคนแรกที่เจอหน้าว่างในสมุดบัญชีเล่มใหญ่ แล้วก็เอาข้อมูลการทำธุรกรรมทั้งหมดในช่วง สิบ นาทีที่ผ่านมา ไปจดลงในหน้านั้น หน้านี้เราเรียกว่าบล็อกครับ พอแก้ปริศนาได้สำเร็จ นักขุดคนนั้นก็จะได้รับบิตคอยน์เป็นรางวัล เหมือนกับการได้รับทองคำจากการขุดทองนั่นแหละครับ เขาถึงเรียกว่าการขุดหรือ mining การที่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า และคอมพิวเตอร์มหาศาลในการแก้ปริศนานี้ทำให้การโกงเป็นเรื่องที่แพงมากๆ และไม่คุ้มค่าเลยครับ เพราะถ้าพยายามโกง คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ ก็จะรู้ทันที แล้วการลงทุนไปทั้งหมดก็จะสูญเปล่า
อ๋อ เหมือนเราต้องจ่ายค่าไฟเยอะๆ เพื่อที่จะแก้ปริศนา แล้วถ้าโกงก็จะเสียค่าไฟฟรีใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยหนูแดง เป็นการสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนซื่อสัตย์ครับ ระบบบิตคอยน์ถึงได้มีความซื่อสัตย์และน่าเชื่อถือมาตลอดครับ
แล้วมันปลอดภัยขนาดไหนคะ มีคนพยายามแฮ็กบ้างไหมคะ
มีคนพยายามมาตลอดครับ แต่ยากมากที่จะสำเร็จ ข้อหนึ่ง การที่จะเข้ามาโกงบิตคอยน์ได้ ต้องมีพลังคอมพิวเตอร์มากกว่าครึ่งหนึ่งของเครือข่ายทั้งหมดเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย พลังคอมพิวเตอร์ของบิตคอยน์เยอะกว่าซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกถึง สอง ล้านเท่า ยิ่งมีคนใช้และขุดบิตคอยน์มากเท่าไหร่ เครือข่ายก็ยิ่งใหญ่ขึ้น และยิ่งยากที่จะถูกโจมตีครับ และอีกอย่างที่สำคัญคือ ถ้ามีใครพยายามจะแฮ็กแล้วทำลายความน่าเชื่อถือของบิตคอยน์ได้สำเร็จ มูลค่าของบิตคอยน์ก็จะลดลงจนแทบไม่มีค่า คนที่แฮ็กไปก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยครับ
โห ฟังแล้วเหมือนบิตคอยน์เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ แล้วมันจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ ใช้จ่ายของได้เร็วๆเหมือนบัตรเครดิตไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีอีกแล้วครับหนูแดง บิตคอยน์ไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้เร็วปรื๋อเหมือนบัตรเครดิตอย่างวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดนะครับ เพราะทุกการทำธุรกรรมต้องถูกบันทึกและตรวจสอบโดยคอมพิวเตอร์ทั่วโลก วีซ่าสามารถประมวลผลได้ประมาณ สามพันสองร้อย รายการต่อวินาที แต่บิตคอยน์ทำได้สูงสุดประมาณ สี่ รายการต่อวินาทีเท่านั้นครับ บิตคอยน์มีประโยชน์มากสำหรับการเก็บออมระยะยาว หรือส่งเงินจำนวนมาก ๆ โดยไม่ต้องผ่านคนกลาง หรือรัฐบาล อย่างเช่น ในประเทศที่มีเงินเฟ้อมาก ๆ หรือมีการควบคุมการโอนเงิน คนก็ใช้บิตคอยน์เพื่อปกป้องเงินของตัวเองครับ มันจึงเป็นเหมือนทองคำดิจิทัลที่สามารถเก็บมูลค่าไว้ได้ และไม่ถูกควบคุมโดยใคร
แล้วที่เขาพูดกันเรื่องบล็อกเชนล่ะคะ มันเหมือนกันกับบิตคอยน์ไหมคะ
อ่า เรื่องนี้สำคัญมากครับหนูแดง น้องๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิด บล็อกเชนเนี่ย ไม่ใช่สิ่งเดียวกับบิตคอยน์นะครับ บล็อกเชนเป็นเหมือนสมุดบัญชีขนาดใหญ่และโปร่งใส ที่บันทึกธุรกรรมของบิตคอยน์ไว้ทั้งหมด มันเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ในการทำงานของบิตคอยน์นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่พูดถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนว่าจะเอาไปใช้กับทุกอย่างในโลกนี้ มักจะเข้าใจผิดครับ เพราะความจริงแล้วบล็อกเชนแบบบิตคอยน์นั้น ช้าและมีราคาแพงมากในการดำเนินการ ข้อดีเพียงอย่างเดียวของมันคือ การที่ไม่ต้องเชื่อใจคนกลาง ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับบิตคอยน์ในฐานะเงินดิจิทัลที่ไม่มีใครควบคุมได้ การที่องค์กรต่างๆ จะนำบล็อกเชนไปใช้ โดยที่ยังมีคนกลางควบคุมอยู่ ก็เหมือนกับการที่คนเราพยายามเอาเครื่องยนต์ใส่หลังม้า เพื่อให้ม้าวิ่งเร็วขึ้น ซึ่งมันจะทำให้ม้าช้าลงและเสียพลังงานเปล่าครับ
ฟังแล้วลึกลับซับซ้อนจังเลยค่ะ แล้วมีคนบอกว่าบิตคอยน์เป็นเงินของโจรผู้ร้าย จริงไหมคะ
เป็นคำถามที่ลุงได้ยินบ่อยมากเลยครับหนูแดง ความจริงคือ บันทึกธุรกรรมของบิตคอยน์นั้น เป็นสาธารณะและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ใครๆก็สามารถตรวจสอบได้ว่า เงินจากไหนไปไหน มันไม่ใช่นิรนามนะครับ แต่เป็นนามแฝงเหมือนกับการที่เราใช้ชื่อแฝงบนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ ถึงแม้เราจะใช้ชื่อแฝง แต่ก็อาจมีคนสืบหาตัวตนที่แท้จริงได้ครับ ดังนั้นสำหรับอาชญากรรมที่มีเหยื่อ อย่างเช่น การลักขโมย หรือการก่อการร้ายเนี่ยบิตคอยน์ไม่เหมาะเลยครับ เพราะตำรวจหรือนักสืบ สามารถตามรอยธุรกรรมย้อนหลังได้ง่ายกว่าเงินสดจริง ๆ เยอะเลยครับ มีหลายกรณีที่ผู้ค้ายาเสพติดออนไลน์ ถูกจับได้ เพราะตามรอยบิตคอยน์นี่แหละครับ อาจจะมีการใช้บิตคอยน์ในอาชญากรรมที่ไม่มีเหยื่อ เช่นการพนันออนไลน์ หรือการเลี่ยงกฎหมายบางอย่าง แต่อย่างไรก็ตาม บิตคอยน์เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มอิสระให้แก่บุคคล มากกว่าเป็นเครื่องมือของอาชญากรครับ
เข้าใจแล้วค่ะลุงดำ สรุปว่าบิตคอยน์เป็นเงินดิจิทัลที่พิเศษมาก ๆ เพราะไม่มีใครเป็นเจ้าของ ไม่มีใครควบคุมได้ ปลอดภัยมาก ๆ เพราะทุกคนช่วยกันตรวจสอบ และถึงแม้จะไม่ได้เร็วปรือเหมือนบัตรเครดิต แต่มันก็มีค่าและมั่นคงเหมือนทองคำดิจิทัลเลยใช่ไหมคะ
เยี่ยมมากหนูแดง เข้าใจได้ถูกต้องเลยครับ บิตคอยน์เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมันในแบบที่มันเป็น มันไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อทำทุกอย่าง แต่ถูกดีไซน์มาเพื่อเป็นเงินดิจิทัลที่แข็งแกร่งและอิสระอย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวของบิตคอยน์ที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ หวังว่าน้องๆจะได้ความรู้และเข้าใจบิตคอยน์กันมากขึ้นนะครับ
สนุกมาก ๆ เลยค่ะลุงดำ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับหนูแดง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของผจญภัยในโลกดิจิทัลกับลุงดำและหนูแดง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ